โยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนาะเราเนี่ยมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เองกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Final Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะทุกคนสำหรับในวันนี้เนี่ยยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะคะ
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็คือมาอยู่กันในทางแบบนี้กันอีกเช่นเคยช่วงนี้คือฟาร์มแบบนี้เนี่ยจริงจังมากๆนะก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการสุ่มนะคะ ไม่รู้ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสสุ่มได้ตัวระดับ 6 ดาวในตู้หรือเปล่าในตอนนี้เนี่ยจะมีเป็นตู้ของเออร์วินนะคะ พร้อมกับตัวละครอิจิโกะจากเรื่อง Bleach แล้วก็ One Piece หรือว่าลูฟี่นั่นเองฮะโอเค แล้วก็ในส่วนของ Perfect Cutscene Rate เนี่ย คือถ้าเราได้ cutscene ตรงนี้มามันจะมีโอกาสได้ 6 ดาว 2%นะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ยังไม่เคยเห็น cutscene แบบ Perfect สักทีนะคะ นอกเหนือจากเป็นตอนอิจิโกะสู้กับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ กับไอ้เจ้าตัวโกคูร่างหัวฟ้านะคะ เห็นอยู่แค่นั้นอะไม่รู้ว่าในจำนวน 13,700 เครดิตตรงนี้ เราจะเจอในส่วนของ Perfect Cutscene Rate แล้วก็จะมีโอกาสได้เจ้าตัว 6 ดาว 2%หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูดวงกันในคลิปนี้กันเลยดีกว่านะคะทุกคนอะมาแล้วก็ไปทำการฟาร์มมาด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือค่า damage เป็น 5.63M แล้ว ต้องบอกเลยว่าไอ้ตัว unit ครั้งที่แล้วที่เราสุ่มไปนะคะ มันจะเป็นไอ้เจ้าตัว 5 ดาวนะคะ ที่เรามีอยู่ด้วยกันประมาณ 2 ตัว อยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่ ตัวนี้นะคะ damage ถ้าอัพสูงสุดเนี่ยคือประมาณ 7,000 เลยนะคะ ซึ่งมันเยอะมากๆ ก็ไม่เป็นไรฮะ ในส่วนของตรงนี้คือเรารู้สึกว่าโชคดีแล้ว ได้ตัวนี้เอามาฟาร์ม infinite คือ damage น่าจะล้นเหลือสุดๆ พอทำการฟาร์มไปฟาร์มมาเนี่ยเราก็จะสามารถใกล้เขาเรียกว่า EVO ตัวนี้ได้แล้วเพื่อทำเป็นโบคุ SS นะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้คราวหลังละกัน มาในคลิปนี้ก็คือจะมาสุ่มตัว summon แบบคูณ10นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูซิครั้งแรกเลยละกันนะคะ เปิดมาประเดิมฉากกากกันเลยทีเดียวนะ โอเค อันนี้ก็คือไม่ต้องสงสัยนะคะ น่าจะได้ตัวกากทุกตัวแน่นอน 4 ดาวอ่ะก็มีโอกาสได้บ้าง มีอิจิโกะกับลูฟี่ได้มาแล้วนะ 5 ดาวเออร์วินยังไม่ออกนะคะ ไปกันต่อรอบที่ 2ครับผมแหมทำไมไม่เหมือนครั้งที่แล้วฮะลูฟี่ TS นะคะสำหรับตัวละครตัวนี้ 4 ดาว สามารถ EVO ได้ไหม อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ แป๊บนึงเก็บมาก่อน เอออิจิโกะ4ดาวมาอีกหนึ่งตัวนะคะ เรียบร้อยเดี๋ยวขอดูซิไอสองตัวนี้เนี่ยมันสามารถ EVO ได้ไหมสำหรับลูฟี่ก่อนลูฟี่ PTS เอ้ย อันนี้ 3 ดาว 4 ดาวอยู่ไหนเอ่ย ตัวลูฟี่4ดาวอยู่อะเมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆหรือเปล่า ตัวลูฟี่4ดาวอยู่ ตัวนี้นะคะ ไม่สามารถ EVO ได้แล้ว ส่วนอิจิโกะ4ดาว EVO ได้ เพื่อทำการเป็น5ดาวไปอิกิหลอดนะคะแล้วก็น่าจะเป็นอิจิโกะร่างที่มันใส่หน้ากากเนาะก่อนหน้านี้คนนี้เขาพิมพ์อะไรหรือเปล่าเอ่ย มาเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มกันต่อกันเลยดีกว่าครับผม โอเค โอ้โห ฉากไกลอีกแล้วอะมา รีไปฮะ มาเลย ตัวนี้สามารถทำเป็นตัว 5 ดาวได้นะคะสำหรับอิจิโกะเนาะ skip ขอฉาก perfect สักทีนึงเถอะ ประมาณ 1%ป่ะ เอาล่ะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น rare นะคะทุกคน ดูซิมีโอกาสได้เออร์วินไหมอันนี้ โอเค ลูฟี่มาอีกหนึ่ง อิจิโกะอีกหนึ่งนะคะ อือฮึโอเค เราได้มาแล้วนะคะสำหรับเออร์วิน5ดาวนะคะทุกคนได้มาตัวหนึ่งก็ถือว่าโอเคมากๆเลย เออร์วินสามารถอันนี้ได้ไหมเนี่ย อีโวไปอีกร่างหนึ่งได้หรือเปล่า แต่ขอลองดูแป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเออร์วินมันดีไหมนะในเกมนี้เนาะแป๊บหนึ่งนะคะอยู่ไหนเอ่ยเออร์วิน ดูยากเลยทีเดียวเชียว เออร์วินนี่ไง เป็นระดับ Legendary นะคะ สายอยู่ตรงภาคพื้นดิน ไม่รู้ว่าปล่อยม้าเหมือนแบบอื่นๆหรือเปล่า แต่ว่า โอเค เราได้ตัวนี้มาก็ถือว่าเปิดประเดิมมาได้สวยอยู่ฮะ แต่สิ่งที่เราต้องการคือ perfect cutscene rate 6 star 2%หรือว่า 6 ดาวนะคะ อันนี้คือเราหวังสูงไปหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็คือเดี๋ยวเราค่อยกลับไปฟาร์มเพิ่มเติมแล้วกัน แต่เดี๋ยวเรามาดูในวันนี้ก่อน มาดิครับ ก็มาดิครับ มาเลย เจียมเจียมไม่มีแฮะ ไปกันต่อฮะ โอ้โห ฉากนี้เห็นบ่อยมาก มาโอ้มุมมองกล้องเปลี่ยนด้วยนะเนี่ยสี่ดาวโบกุ ตามด้วยซากุระนะคะรูฟี่ GS มารัวๆเลยจังหวะนี้ โอ้โห มาให้หมด ตอนนี้เหลือ 8,300แล้วนะคะ มาเป็นฉากระดับ rare เลย ดูซิจะได้เออร์วินอีกหนึ่งตัวหรือเปล่านารูโตะคีนะคะ อิจิโกะร่างนี้ อือฮึลูฟี่สี่ดาว โอเคสองตัวนะคะ เหมือนอันนี้จะไม่ได้เออร์วินแล้วฮะ โอเค เรียบร้อย ไปกันต่อครับ โอ้โห rare ออกมารัวๆเลย ซึ่งมา เปิดประเดิมได้สวย โอเค มาไหนดูสิ เรียบร้อยค่ะรูฟี่ TS มีเออร์วินออกมาไหม เหมือนจะไม่มีเนาะหรือเปล่า โอเค ไม่น่ามีฮะ ไปกันต่อ อือฮึฉากนี้อีกแล้ว <laughs> โอ้โห ถือว่าเกลืออยู่นะ เกลืออยู่จริงๆค่ะทุกคนประมาณ 13,700 เครดิตอะแป๊บเดียวเองจะหมดแล้วอะไปกันที่สุด ไม่ได้ก็ตามในคลิปเลยละกันนะฮะ ไปฮะทุกคน นี่ อุ้ยฉากนี้อีกแล้ว ดูสิ ได้เออร์วินไหมคราวนี้ มากดตรงนี้บ้างดีกว่า มา เออร์วินอีกตัวหนึ่งออกหรือเปล่า จะออกไหมฮะ แหนเออ ออกมา มาแล้วมาอีกตัวหนึ่งโอเค <laughs> rare cutscene น่ะ มันจะมีโอกาสได้ 5 star 2%นะคะโอเค อือฮึฉากนี้เป็นแบบ common เนาะ มา ไปกันต่อเรื่อยๆ โอเค โอเค สี่ดาวรัวรัวเลยสามดาวสี่ดาวมาฮะ มาให้หมด เรียบร้อย ไปกันต่อ ได้ไหมเนี่ยสงสัยกระเป๋าเต็มนะคะ จริงด้วยแต่เราจะรีไปหมดเลยละกันนะคะตอนที่ไม่ได้ใช้เนาะ เรารีไปเพิ่มเติมแล้วนะคะ มาดูกันต่อ เหลืออีกประมาณ 3,800 นะคะ ก็น่าจะสุ่มได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคนสำหรับตรงจุดนี้นะ ไปเรื่อยๆเลยลูฟี่ TS 4ดาวนี่คือออกมาเยอะมาก 4ดาวออกมาเยอะจริงคะตัวละครในแบบนี้ โอเค มา ไปกันให้สุดฮะ โอ้โห 1%ไม่มีโอกาสออกเลยเหรอไปฮะ อือหือ ไปให้สุด แล้วอยู่ที่ความเกลือนะคะ โอเค อีก 2,000 เท่านั้นค่ะทุกคน ระดับ rare มา rare cutscene นะคะ ก็คือจะมีโอกาสได้ 5 ดาวอยู่ แต่โอกาสค่อนข้างน้อยอยู่นะ ดูซิอันนี้ได้ไหมเออร์วิน ไป ไป ไปอีก ไปอีก เออ ไม่ออกฮะ สุ่มได้อีกรอบนึงแล้วสุดท้าย เป็นฉากนี้ซะด้วยนะคะ โอ้โห โอกาสออกยากจริงนะสำหรับ Perfect Cutscene เนาะที่จะเป็นแบบ Perfect เรายังไม่เคยเห็นเลย อ่ะ ตีไป ตีกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆ เออ เรียบร้อยฮะ ก็คือเกลือนะ ในส่วนของครั้งนี้นะคะทุกคน แต่ว่าได้เออร์วินมาไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองดูพร้อมกันเลยดีกว่านะสำหรับเจ้าตัวเออร์วินดูซิว่าตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวระดับ 5 ดาวที่ควรจะสุ่มหรือเปล่านะคะ ตัวนี้
정확하게 1분 37초 후.
โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มเล่นด่านที่มันเป็นด่านดาบพิฆาตอสูรนะคะ หรือว่า Slayer Ruins นั่นเอง ซึ่งการเดินทางของมอน มันเดินทางยังไงครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาไงดี เออร์วิน เออร์วินมันโจมตีแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวขอลองวางหน่อยนะคะทุกคน มันใช่ว่าปล่อยม้าหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันแฮะ buff อ๋อ เป็นตัว buff เหรอเออร์วิน ชิปละ เราไม่รู้นะคะ แต่ว่ามันเป็นตัว buff คล้ายๆกับใน All Star Tower Defense ใช่ ซึ่งมันจะเป็นตัว buff ที่ทำให้ตัว monster เนี่ย ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเป็นตัวละครของเราเนี่ย เป็นตัวค่อนข้างดีมากๆนะคะ หรือว่าแข็งแกร่งขึ้นนั่นเอง โอ้โห เพิ่งรู้เลยนะว่าเออร์วินเป็นตัว buff แต่ว่ามันเป็นตัวที่ดีมากๆนะคะ ถ้างั้นนะ ถ้าเออร์วินมันจะเป็นตัว buff จริงๆ ซึ่งเลือด 85 โอ้โห เยอะจัด เยอะจริงๆค่ะ เยอะจริง เยอะจริง เราไม่มีเงินด้วยซวยแล้ว500ตัวนี้เนี่ยโจมตีระยะกว้างมากๆนะคะแต่ช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างโจมตี damage น้อยอยู่นะคะสำหรับตัวนี้เนาะเราจะต้องทำการอัปเกรดก่อน เดี๋ยวหนึ่ง คูณ2ไปสิ ไม่ไหวฮะอันนี้เรายัง <laughs> ไม่นี่เลย ไม่มีตัววางเลยอ่ะสงสัยต้องแพ้ไปก่อน500ได้ไหมอันนี้ ได้ยัง นี่ไงไป buff ไปเลย buff ถึงอยู่เนาะโอเคไปค่ะทุกคนอันนี้ก็คือจะโจมตี damage แรงขึ้นใช่ไหม damage แรงขึ้นถือว่าใช้ได้อยู่นะคะนี่ระยะวงมันแค่ตรงนี้เองค่ะนิดเดียวเองสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะก็ยังไม่ค่อยเหมาะสำหรับการที่จะเอามาลงเล่นแบบว่าครั้งแรกเนาะปะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการรีใหม่ดีกว่า